จำตัวหน่อยวันนี้
สวัสดีครับ ผมแสนเก่ง โรงเรียนผู้วิทยาครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองนะ สอบเกินไปเท่าไหร่
เกินอยู่จุดหกครับ
จุดหกนะ น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สามโลครับ
สามโลนะ เราซ้อมอยู่ที่
ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ซ้อมกี่วันรวมๆแล้ว
สองอาทิตย์กว่าครับ
สองอาทิตย์กว่านะบ้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
พี่ๆในค่ายหลายคน
อ่า อยู่กันนะแต่ไกลที่เพิ่งชกไปก็ช่วยกัน
ครับ
ได้กลับหรือยังหรือว่ารอเรา
รอครับ
รอด้วยกัน แล้วเราวันนี้เจอใครครับ
เจอกับเฮิร์นครับ
เหินเคยเจอกันไหม
ตอนน้ำหนักให้พี่เขาสองปอนด์
เออต่อน้ำหนักให้เขาด้วย แต่ไม่ต่อรูปร่างนะ เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอได้ดูเทปดูฟอร์มไหมเออหรือว่าไง
เคย ที่เหินเคยต่อยกับแสนไกลครับ
อ่า เคยเจอกับแฟนเรา แล้วเป็นไง
ก็แฝดผมชนะครับ
เออแล้วเราก็มาให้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 เขาแก้ตัวหรือว่าเราจะย้ำแค้นดี
ย้ำแค้นครับ
ย้ำแค้นเลย วันนั้นดูเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
หมัดซ้ายกับแข้งซ้ายครับ
เออ ดูว่าเขาก็มีลูกบู๊ขายเรา แต่เราอะไรดีกว่า ฝีมือ <laughs> เออเอาเราอายุอะไหรแล้วครับ
สิบหกปีครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ไปปล่อยห้าสิบสี่ครับ
คุณเพศเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสองครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ
หกสิบ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ต้นไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเหินออโต้วันครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่พรุ่งนี้
วันนี้ วันนี้ต่อยร้อยสิบสี่ครับ
อ่า วันนี้ช่างร้อยสิบสี่นะปัจจัยไปชกพรุ่งนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำหนักนี้เราได้คุมมากี่โลแล้ว
คุมประมาณสามโลครับ
คุมมาสามโลนะ เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายลูกส่วนครับ
ผู้บ้าผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีเยอะเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่นะ แล้ววันนี้เราเจอใคร
เจอกับแสน
แสนเก่ง
แสนแสนแสนเก่งครับ
เราไปแพ้แสนไกลมา
ใช่
วันนั้นไปแพ้เขายังไงอะ
นี่ก็แพ้ยกสี่ครับ
แพ้ยกสี่ฝีมือ
ใช่
อ่ะแล้วพรุ่งนี้เราจะมาแก้เกมไงดีเจอแฝดเขาเนี่ย
ก็ต้องรอชมครับ
ต้องรอชมนะบู๊เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
บู๊เหมือนเดิมนะล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ถ้าชมชก
เจอใครไว้ล่าสุด
ชกที่นี่ครับเจอแสงตะวัน
เจอแสงตะวันเป็นไง
ก็ชนะน้องครับ
อ่า ก็เขามาแรงๆ เราโต้ด้วยอะไรวันนั้น
โตด้วยทั้งแข้งทั้งศอกครับ
อ่า โต้ด้วยแข้งด้วยศอก เอาอยู่เลย แล้วพรุ่งนี้เอาอยู่ปะเนี่ย
ครับ ครับรอชมครับ
เฮ้ยเขามาฝีมือเราจะไล่ทันมั้ยเนี่ยสรุป
อ่านครับต้องรอต้องรอชม
แกมาแล้ว <laughs> เอาเราอายุไหร่แล้วเรา
อันนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตราดครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ไปปล่อยห้าห้าครับ
ห้าห้านะพื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
มาจำจำไม่ได้แล้วครับแต่เยอะ
เออก็เยอะแล้วอ่ะฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวตราดช่วยเชียร์ด้วยนะครับ ครับ
อืมอ่าโอเค